พอได้ยินคำว่าปสาทรูป เราก็ต้องเข้าใจว่าหมายความถึงรูปอะไร ปสาทรูปมีเพียง5เป็นรูปที่ใช้คำว่าใส ใสที่นี่ไม่ใช่ใสอย่างที่เราจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบว่าอะไรใสกว่าอะไรนะคะใสที่นี่หมายความว่าเป็นรูปที่ไม่ใช่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแต่เป็นอีกรูปหนึ่งต่างหากที่สามารถกระทบกับรูปอื่นได้ เช่นโสตปสาทรูปเนี่ยนะคะสามารถกระทบเสียง เสียงก็มีแต่ใครจะรู้เสียง ถ้าไม่มีปสาทรูปที่สามารถกระทบเสียง แต่ตัวปสาทรูปและเสียงไม่รู้อะไรเลย แต่จิตอาศัยการกระทบกันของปสาทรูปและเสียงจึงเกิดจิตได้ยินขึ้น เพราะฉะนั้นจิตได้ยินเนี่ยนะคะอาศัยทวารแล้วก็เป็นวิถีจิตเพราะขณะนั้นสามารถรู้รูปที่กระทบได้ ไม่ใช่ภวังคจิตจิตใดก็ตามที่ไม่ใช่ภวังคจิตเป็นวิถีจิต เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจเรื่องปสาทรูป5จริงๆนะคะไม่สับสน แม้ว่าจะได้ยินคำอื่นที่เกี่ยวกับปสาทรูปก็ไม่สับสน เช่น ในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยค่ะ รูปเป็นที่เกิดของจิต จิตจะเกิดนอกรูปไม่ได้เลย ในขณะนี้กำลังกล่าวถึงที่เกิดไม่ได้กล่าวถึงปสาทะซึ่งเป็นทางที่จิตจะรู้อารมณ์แต่กล่าวถึงที่เกิดของจิตว่าในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยจิตจะเกิดนอกรูปพ้นจากรูปไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในสวรรค์หรือว่าในนรกหรือว่าเป็นรูปพรหมก็ตามแต่ที่ใดที่มีรูปในภูมิที่มีขันธ์ห้าจิตต้องเกิดที่รูปหนึ่งรูปใดใน6รูปเป็นที่เกิดของจิตไม่เกี่ยวกับทางรู้อารมณ์เลย แม้แต่ขณะแรกที่จิตเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย ในภูมิที่มีขันธ์ห้าปฏิสนธิจิตก็ต้องเกิดที่รูป เกิดนอกรูปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในขณะแรกที่จิตเกิดเนี่ยนะคะกรรมทำให้จิตเจตสิก ซึ่งเป็นนามธรรมเกิดที่หทยวัตถุซึ่งเป็นกรรมมัชรูปรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน เพราะฉะนั้นรูปที่เป็นที่เกิดทั้งหมดจะมีเพียง6รูป ได้แก่จักขุปสาทะรูป เป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณ โสตปสาทรูปเป็นที่เกิดของโสตวิญญาณ ฆานปสาทรูปเป็นที่เกิดของฆานวิญญาณชิวหาปสาทรูปเป็นที่เกิดของชิวหาวิญญาณกายปสาทรูปเป็นที่เกิดของกายวิญญาณ จิตอื่นนอกจากนี้ทั้งหมดเกิดที่หทยวัตถุ